ชื่ออะไรครับ
โอ้ยเฮีย
ปลดปล่อยชื่อคุณมา
สิ่งของคุณเชน
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เขาเรียกว่าหนุ่ม
จริงครับดิ เดี๋ยวเวลาเดี๋ยวโป้ให้
แซค
บอกชื่อจริงครับบอกชื่อจริง
ไม่เอาเขารู้กัน
สมเกียรติครับ สมเกียรติ
เขารู้กัน
คุณอยู่นี่กี่ปีแล้วครับ
6 ปีครับ
ปีแล้วคุณไม่อยู่ปีที่7หรอครับ
เว้ยกูเรียนเก่ง
ฉันต้องไปซื้อปริชินะ
ความรู้สึก
นี่ฉันเลย
รู้สึกไง ดีแล้ว
ดีใจ ดีใจมากเลย
จบไอ้เหี้ย
ทำสถิติติดศูนย์นะครับปีนี้
ไม่ตี
เข้าทำผ่านมาได้ยังไง
ถ่ายรายการแบบถอดรหัสไอ้เหี้ยแอบถ่าย
แอบถ่าย
เฮ้ยกำจัดจุดอ่อนด้วยดิ
เออ มึงคือจุดอ่อน
เฮ้ยกำจัดจุดอ่อนไหม
ไปกับครอบครัว
คุณคือจุดอ่อน
ปีเตอร์
ชื่อปีเตอร์ครับเฮ้ย
คุณมีความรู้สึกไงครับที่ต้องจบวันนี้ครับ
มึงบอกเขาไปดิคุณคือจุดอ่อน
เฮ้ยถามเนี่ยตอบไปดิ double ให้
ไอ้บ้าไม่ได้
ดาวตก
ชื่ออะไร
จบ จบครับไม่ติดสน
จบ อันนี้คุณไม่มีความรู้สึกอะไรตรงเรียนนี้เลยครับอยากจะพูดเลยไหมครับ พูดมาเลยครับ
จบได้เร็วก็ดี
เทปนี้เราไม่สามารถไปให้คนอื่นดูได้นะครับ อธิบายมาครับ
กูรักมากเลย
แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ
เออ